เครื่องปั๊มลม PDS 175 ครับ เป็นของ airman นะ ตัวนี้เป็นเก่านอกมาเลยนะครับ แต่ว่าสภาพรื้อเครื่องมานะแยก ชิ้นส่วนมา อะไรยังอยู่ครบ นะครับนี่ของ airman PDS 175 ขายตามสภาพเลยนะครับ ถอด ID ถอดหัวฉีด อันนี้ไดสตาร์ท ถอดมาก็แยกมานะครับ มีปั๊มมาครบ ท่านใดสนใจโทรไปสอบถามได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 มาดูหม้อน้ำครับ หม้อน้ำยังเขียวอีอยู่ ตั้งแต่เขารื้อแยกเป็นชิ้นส่วนมา นี่นะครับอุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับมีครบเลย ท่อไอดีที่แยกออกมา อุปกรณ์อยู่นี่ครบเลย นี่ไดชาร์จ ไดหัวเสาก็ยังอยู่ มีครบนะครับอุปกรณ์มีครบนะครับสายก็ยังครบอยู่ หรือไอดีมาอย่างเดียว ก็แล้วก็ถอดแป๊บ หัวฉีดออกนะฮะ สายตัวนี้ก็ยังอยู่ครบ โทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นะครับ ครับ